วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ บี ทู Colonial นะคะ
Okay.
อันนี้เป็นห้องสำหรับเตียงคู่นะคะ
นอนเตียงเดียวแต่ถ้าไม่มีใครได้ก็เตียง
ตอนนี้ ตอนตอนนี้ยังลงยังไม่ลงตัวนะคะ
เตียงเดียวเตียงคู่ได้
ยังไม่ลงตัวกำลังเถียงกันอยู่ว่าใครจะนอนห้องไหนนะคะ
ห้องนี้ห้องนี้ใครคะ
ห้องนี้ดอกกับดอกกับ
นี่คุณอ่านนะคะ
ดอกกับบอลลูน
มาดามค่ะ
มาดาม
มาดามค่ะ
มาดาม
นะคะ
ไม่มีค่าเช็ดตีน
เรา ราคาห้องเป็นยังไงคะ
นี่นั่งไง
ตอนนี้
ก็ต้องต้องขอ
เรามารีวิวห้องนี้ดีกว่าค่ะ
อ่าค่ะ
ห้องนั้นเลอะเทอะแล้วเชิญค่ะ
ค่ะค่ะแล้วขอเปิดไฟไฟไม่ได้เปิดเหรอคะขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ
แลอูเราไม่ได้เปิด
วันนี้เราทดลองใช้
อ๋อ แล้วแล้ว
คู่กับอะไรนะ เที่ยวกัน
ใช่ค่ะเราอันนี้คือเราจองผ่านเที่ยวด้วยกันนะคะ
เที่ยว เที่ยวด้วยกัน
ใช่
นี่ไงการ์ดเราไปเปิดไฟสิคะ
เออ กำลังงงค่ะหาไม่เจอค่ะไม่เคยมาที่นี่นะคะ
อ่า
เอ้ยแสดงเอ้ยห้องแสดงว่าห้องเมื่อกี้ใหญ่กว่า
ก็มันเดือกมาก่อน นะคะวันนี้เราจะมารีวิวกัน
นะคะ
เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เราใช้โปรโมชั่น
ใช่ใช่ค่ะ
ห้องนี้เป็น ราคาเท่าไหร่คะ
ห้องนี้นะคะวันปกติราคาพันกว่าบาทเลยนะคะแต่ว่าเราอะจองผ่าน เราเที่ยวด้วยกันนะคะก็จะเหลือห้องละหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
บอกเลยนะคะว่าราคาดีงามมาก เพราะว่าที่นี่คือติดสถานที่ท่องเที่ยวคือ
ห้องน้ำนี้มันรวมกัน
อันนั้นไม่เหมือนกันเหรอ
Good View นั่นเอง
แล้วห้องนี้เป็นยังไง
อันนี้ไม่มีระเบียง
อ๋อของเรามีระเบียงไปตรง
อ๋อแต่ละห้องก็แต่ละไทป์จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า
จะ ได้จอย อันนี้คือห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ
งั้นใครได้ผู้ชายต้องมาลงห้องนี้นะจ๊ะ
เซ็นเซอร์ก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องอาบน้ำค่ะ อืมเขาจะแต่งด้วยหินอ่อนสีทองนะคะ ทุกอย่างเป็นสีทอง สวยงามมากค่ะ <coughs> แล้วก็มุมนี้นะคะ
แต่เหมาะกับเธอเพราะ
ก็เป็น
อะไร
อ่างล้างหน้าด้านนอกนะคะ มีตู้เย็น ตู้เย็นเขาก็จะเล็กๆวุ่นวายนิดนึงนะคะ
แกะเอาของลงห้องนี้แล้วก็แต่งตัวห้องนี้
เพราะว่า
แล้วเดี๋ยวใครได้ผู้ชายก็อยู่แล้วก็ใครไม่ได้ก็ไปนอนกับรวย
เออได้
โอเค
คือ
โอเค
คือ
ใครไม่ได้
นี่นะคะ มาดูห้อง
อ๋อต้องถูกกว่า
อันนี้ห้องนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้องเป็นห้องวิว
นี่ห้องเท่าไหร่
ตรงไหนคะอันนี้อันนี้จอง
หาอะไรกินคะ
ห้องน้ำเป็นหินอ่อนนะคะ
ใช่ ห้องน้ำหินอ่อนชอบมากค่ะ ทั้ง
นี่แหละ
พื้นทุกอย่างนะคะ ที่เขาแต่งเป็นหินอ่อนซึ่งเราเป็นคนชอบหินอ่อนมาก
หกร้อย แต่ว่าจองอะไรไงจองผ่านไอเราเที่ยวด้วย
อ่า แล้วนี่นะคะ เป็นห้องสำหรับเตียงคู่ แล้วก็ราคาเป็นไงคะ ราคาเท่ากันไหมคะ
เออจริงๆถ้าเราจองผ่านเที่ยวด้วยกันมันก็จะได้ลดค่าห้องไปนะคะ
ก็จะถูกกว่าประมาณร้อยกว่าบาท
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็จะรู้สึกมัน
ถูกไปเยอะค่ะถูกไปเยอะเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ห้องนี้ก็จะมีระเบียงนะคะ สำหรับใครออกไปสูดอากาศได้ เอ้า อะไรนะ คืออะไร ทำไมอ่ะ แล้วก็คือตรงนี้จะแบ่ง partition เป็นแบบนี้นะคะ มีห้องอาบน้ำด้านหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่นะคะ ด้านนี้ จะเป็นห้องส้วมนะคะ สามารถแบ่งภารกิจกันได้
กูนอนฝั่งนี้แล้วกัน
ไม่ต้องแย่งกันนะคะ
กูนอนฝั่งนี้นะ
อ่ะได้ค่ะ ก็วันนี้เราก็เสียสละให้เพื่อนนะคะ เราก็จะนอน <laughs> เราเราสอง
เราก็จะนอนห้องแบบกะโหลกกะลาค่ะ
คือซึ่งทุกคนแย่งไปหมดแล้ว
เออ
<laughs> คือคืออะไรข้อเสียของเราคือไม่ได้ อ้าว เกิดขัดข้องทางเทคนิคนะคะ
อ๋อมันเสียผิดข้าง
เอ้ย ตายแล้วค่ะ ตายละ <laughs> เราก็เสียสละกันนะคะ สองคน
เสียสละกันไปค่ะเพื่อเพื่อนค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับห้องพักเนี่ยก็รีบไปจองกันนะคะ จองผ่านเที่ยวด้วยกันนะคะ จะได้ราคาพิเศษแน่นอน แล้วตรงนี้ดีที่สุดก็คือใกล้กู๊ดวิวนะคะ
ใกล้หลาย ๆ ที่ด้วยค่ะ
เอ้ย ตุ๊ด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  บ๊ายบาย อะไรนะ
นอนกับกูแล้วมาปิดแอร์กูนะโดนแน่
วันนี้ วันนี้คนขี้ร้อนกับคนขี้หนาวมาเจอกันนะคะ ลำบากมากค่ะ เพื่อนขู่แล้วว่าห้ามปิดแอร์ อ่า ลากกระเป๋าเข้าห้องกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปพักผ่อนกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ เรา มาดูบรรยากาศข้างล่างกันค่ะ เป็นไงคะ เราไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวค่ะ
เอาคันนี้มาใช่ไหม
กินข้าวกันนี้มา
ขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวกันนี้กลับ
ตรงนี้ที่จอดรถก็จะ น้อยหน่อยนะคะ บรรยากาศข้างล่างคือ โรแมนติกเบาๆนะคะ วันนี้เสียงจะเป็นเป็ดหน่อยค่ะ เพราะว่าหนักมาหลายคืนติดนะคะ
ว้าว ว้าย
โอ้โห โรแมนติกมากค่ะ ดูสิ ขอถ่ายรูปให้ฉันหน่อย โอ้ เจอกันที่ต่อไปนะคะ